ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานี นายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานปล่อยขบวนต้นเทียนร่วมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีโดยเทศบาลนครอุบลราชธานีได้รับคัดเลือกจากกระทรวงมหาดไทยให้เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดทำต้นเทียนเข้าร่วมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนื่องในวันวิสาขบูชาระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ มณฑลพิธีสนามหลวงสำหรับต้นเทียนจากจังหวัดอุบลราชธานีมีนายวิเชียรพาดีเป็นผู้จัดทำเป็นเทียนประเภทแกะสลักทั้งต้นกว้าง สาม เมตร ยาว สิบแปด เมตร สูง ห้า เมตร ความหมายของต้นเทียนมี สี่ ส่วนคือส่วนที่ หนึ่ง ตอนเจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวดส่วนที่ สอง ลำต้นจัดทำเป็นตราสัญลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและธงพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าส่วนที่ สาม แสดงถึงพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ส่วนที่ สี่ ฐานของต้นเทียนแกะสลักด้วยลวดลายอีสานแสดงถึงเจ้าชายสิทธัตถะทรงบำเพ็ญทุกขกริยาจนสำเร็จพระอรหันต์การจัดทำต้นเทียนในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของเทศบาลนครอุบลราชธานีวัดป่าศรีมงคลอำเภอบุญทลิกและประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี korakot phumee สวทอุบลราชธานีสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองรายงาน